วรัทภพ podcast EP นี้เป็น EP ที่ 141 นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับยิ่งให้ยิ่งได้ มันหมายความว่าอะไรฮะ แล้วก็คุณเองเนี่ยจะเอาไปใช้ได้จริงๆเนี่ย มันต้องใช้แบบไหนบ้าง ก่อนที่ผมจะเข้าเรื่องนะครับ ผมขอประชาสัมพันธ์หนังสือเงินมาง่ายๆของผมนะครับ ซึ่งเป็นหนังสือที่ผมเขียนเอง มีเนื้อหามากถึง 357 หน้านะครับ แล้วก็ปกติขายอยู่ที่ 350 บาท แต่ว่าตอนนี้ผมยังแจกฟรีอยู่นะครับ เพียงแค่คุณช่วยค่าขนส่งแล้วก็ค่าเจ้าหน้าที่จัดการออเดอร์ของผมแค่ไม่กี่บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้จะมี 22 กลยุทธ์ WAR-KETING ซึ่ง WAR-KETING เนี่ยเป็นกลยุทธ์ที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะผมเพียงผู้เดียวนะครับมันจะทำให้คุณสามารถเริ่มขายของออนไลน์ได้ง่ายขึ้น หาของมาขายได้ง่ายขึ้น และคุณจะรู้ว่าขายช่องทางไหนได้บ้างนะครับ แล้วก็ทำยังไงให้ขายดีทุกๆช่องทางนะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับถ่ายทอดประสบการณ์ของผมตั้ง 20 กว่าปีนะครับ คุณรวบรัดได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ยังไงถ้าสนใจสามารถแอดไลน์ @warattapob ไปสอบถามกันได้นะครับสำหรับยิ่งให้ยิ่งได้เนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้ผมรู้สึกสงสัยมาตลอด และผมเชื่อว่าหลายๆคนก็สงสัยเหมือนผม นะฮะคือรู้ฮะว่าอ๋อโอเคยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งได้งั้นเราให้เยอะๆแล้วมันหมายความว่ายังไง คือสมมุติเราให้คนคนเดียวเหรอนะฮะสมมุติเราให้คนคนนั้น เช่น ถ้าเป็นตัวเงินนะให้ 1,000 นะฮะ ไปครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเราให้ไปอีก 1,000 แล้วเราจะได้กลับมาเป็นหมื่นเป็นแสนเหรอนะผมก็สงสัยนะว่าเอ๊ะให้เขาไปอย่างนี้แล้วทำไมเขาจะต้องให้กลับมาเป็นหมื่นเป็นแสน ที่จริงมาอย่างนี้ฮะเอาแค่จุดที่ผมยกตัวอย่างตรงนี้นะสมมติว่าไอ้เงินนั้นเนี่ยเป็นเงินที่เราเนี่ยนะฮะเอาไปช่วยกับคนที่ ยากลำบากไปช่วยคนที่ยากลำบาก คือเหมือนการบริจาค 1,000 บาทนะครับไปอยู่2ครั้งต่างวาระกันให้คุณคิดดูฮะว่าคนคนนั้นน่ะบางทีเขาอาจจะไม่มีโอกาสที่จะนำเงินมาคืนได้เลยนะเขาอาจจะไม่มีโอกาสเลยแต่สมมุติว่าผมจะแบ่งประเภทของคนคนนี้นะฮะที่เขาขาดโอกาสเนี่ยเป็น3อย่าง หนึ่งก็คือเขาเป็นคนที่แค่ประมาณว่าบ้านทางบ้านมีปัญหาหรือว่าทางบ้านฐานะไม่ดีแล้วคุณช่วยไปคุณรู้ไหมครับว่าคนคนนี้เขาจะจำคุณได้นะเขาจะจำคุณได้ไปตลอดผมเชื่อว่าก็ตลอดชีวิตนั่นแหละนะฮะ คือช่วยในตอนที่ลำบากไงและเมื่อไหร่ที่เขามีโอกาส นะครับเขาโตขึ้นมานะหรือว่าเขามีโอกาสอื่นๆที่ทำให้เขามีฐานะที่ดีขึ้นรับรองว่ามีอะไรเขาจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คุณตลอด เวลาคุณเดือดร้อนอะไร เขาก็พร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณตลอดนะฮะสมมติว่าเป็นอีกกรณีหนึ่งที่แบบว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้มีโอกาสและแบบว่าฐานะก็ไม่ได้ดีขึ้นนะก็คือยังเป็นฐานะที่เหมือนเดิมแต่เกิดอะไรขึ้นครับเวลาที่คุณอยากให้เขาช่วยเหลืออะไรหรือเขาเห็นคุณลำบากอะไร เขาจะเอาแรง นะครับหรือว่าเอาอะไรทุกๆอย่างมาช่วยคุณที่มันยกเว้นจากเงินเนี่ยครับบางทีอาจจะเอาเพื่อนของเขามาช่วยอาจจะเอาญาติพี่น้องของเขามาช่วยหรือไปขอคนรู้จักที่เขาสามารถช่วยคุณได้มาช่วยคุณเห็นไหมฮะอันแรกนี่อาจจะเป็นตัวเงินเลยนะคือช่วยเงินคุณในอนาคตอันที่สองนี่เป็นการช่วยแรงช่วยอะไรก็ตามที่มันนอกเหนือจากเงิน นะครับและส่วนสุดท้ายก็คือสมมุติว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ทุพพลภาพนะครับอาจจะแขนขาไม่ดีตาบอดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ เหมือนคุณบริจาคให้กับคนด้อยโอกาสจริงๆสิ่งนั้น ที่คุณจะได้กลับมาก็คือจิตใจครับ คือมันทีเนี้ยมันไม่ได้เห็นเรื่องแรงกายนะครับไม่ได้เห็นเรื่องเงินเป็นตัวเงินแล้วแต่มันเป็นเรื่องจิตใจของคุณ เมื่อคุณให้เขาไปเป็นตัวเงิน 1,000 บาท 2 ครั้งแต่สิ่งที่คุณจะได้ก็คือจิตใจคุณจะอิ่มเอม ที่ได้ช่วยเหลือ เพื่อนมนุษย์แล้วเมื่อไหร่ที่จิตใจคุณอิ่มเอมมันจะเกิดอะไรขึ้นนะเวลาคุณไปเจอใครๆนะครับหน้าตาคุณก็จะอิ่มเอมผ่องใส มันเหมือนเขาเรียกว่าราศีมันจับราศีมันขึ้นนะครับถ้าเป็นภาษาจีนก็เหมือนว่าแบบโง่เฮงดีอ่ะดูผ่องใสแล้วคุณไปเจอใครทุกคนก็อยากจะรู้จักคุณ นะครับอยากจะช่วยเหลือคุณเองโดยที่ทั้งที่คนคนนั้นเขาไม่ได้ช่วยคุณโดยตรงถูกไหมฮะอันนี้คือเกิดจากจิตใจข้างในของคุณที่มันเบิกบานเห็นไหมฮะโอ้โหอันนี้แค่ยกตัวอย่างง่ายๆแค่อย่างนี้เลยนะ ทีนี้สมมุติว่า คุณ อีกกรณีหนึ่งที่คุณไปช่วยกับคนที่ไปให้คน ที่เขาก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะฮะ แต่เวลาที่คุณให้อะไรเขาไปปุ๊บคนคนนั้นเขาจะคิดเหมือนว่าโอ้ยคุณเคยให้อะไรมาก่อนนะบางทีแค่เลี้ยงข้าวนะครับอันนี้ผมยกแค่ตัวอย่างง่ายๆเลยนะเลี้ยงข้าวอย่างเงี้ยนะฮะยังไม่ได้พูดถึงอะไรที่มันเยอะแยะมากมาย เขาก็จะจำคุณว่าคุณเคยเลี้ยงข้าวให้ ดังนั้นเขาเจอคุณเมื่อไหร่เขาจะต้องเลี้ยงข้าวคุณแน่นอนถูกไหมฮะแล้วไม่ใช่เลี้ยงแค่ครั้งเดียวเขาเห็นคุณมีน้ำใจอย่างนี้คราวหน้า อาจจะมีโอกาสใหญ่ๆมาให้กับคุณได้เพราะว่าเขาก็เป็นคนที่ ฐานะทางสังคมดีอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะทีเนี้ยคุณอาจจะบอกว่าโอ้โหมันก็มี อะไรอีกเยอะนะหรือว่าคนอีกเยอะแยะมากมายที่บอกว่าให้ไปแล้วแล้วไม่คืนนะครับแล้วมาเอาอีกกลายเป็นลักษณะที่ว่ายืมเงินนั่นเองนะครับ ทีเนี้ยผมอยากบอกว่าสมมุติคุณทำอย่างเงี้ยไปให้กับคน100คนมันไม่ใช่บอกว่า100คนนั้นเขาจะมายืมเงินคุณไง พอใจไหมฮะมันจะมีเปอร์เซ็นต์แค่เล็กน้อยเท่านั้นนะฮะที่เข้ามายืมเงินคุณซึ่งอันนั้นคุณก็ต้องดูแล้วแหละว่าการยืมเงินเขาไปทำอะไรไงสมมุติว่ามันเป็นกรณีที่บอกว่ายืมเงินแล้วเอาไป ทำอะไรสักอย่างที่แบบว่าเพราะเขาขาดโอกาสอ่ะมันเหมือนกรณีแรกที่เขาขาดโอกาสคุณให้เขายืมเงินไปเพราะเขาตั้งใจที่จะเอาไปแล้วขยันขันแข็งทำงานจริงๆแบบนี้คุณก็ เหมือนว่ายิ่งให้ยิ่งได้ในอนาคตเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาไปทำ โดยที่ว่าเขาหลอกลวงคุณเขายืมเงินคุณไปแล้วเขาไม่ได้ไปใช้อย่างนั้นหรือว่าคุณสืบประวัติมาแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นจริงนะฮะ แบบนี้มันก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งที่คุณก็ต้องป้องกันความเสี่ยงของคุณ นะครับโดยไม่ให้ยืม นะฮะ ประมาณอย่างนี้แหละนะครับแต่ที่จริงแล้วเนี่ยยิ่งให้ มันยิ่งได้แน่นอนแค่ผมยกตัวอย่างเนี่ยคุณก็รู้เยอะแยะมากมายแล้ว นะครับ ทีนี้ แล้วคุณจะทำมันได้อย่างไรล่ะหลังจากที่คุณรู้แล้วว่ามันยิ่งให้ยิ่งได้คุณก็สามารถให้คนอื่นได้บางครั้งอาจจะเป็นตัวเงินหรือถ้าคุณไม่อยากให้ตัวเงิน คุณก็ให้สิ่งอื่นก็ได้ถูกไหมฮะคุณให้คำปรึกษาคุณให้กำลังใจคุณให้แรงบันดาลใจ นะครับคุณให้ความรู้กับเขานะฮะหรือว่าบางทีเงินคุณช่วยไม่ได้ความรู้คุณก็ไม่มีในเรื่องที่เขาต้องการคุณอาจจะแนะนำให้ไปเจอคนอื่นที่เขามีเงินหรือที่เขามีความรู้เขามีประสบการณ์ที่ให้คำปรึกษากับคนคนนั้นได้ นี่ไงครับคุณเจอใครที่เขามีปัญหาหรือว่าที่เขาเดือดร้อนคุณก็ช่วยได้นะฮะหรือว่าบางครั้งเขาไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากคุณนะแต่คุณก็ให้เขาได้เหมือนกัน เช่นบางทีเขากำลังทำอะไรผิดไปสักอย่างหนึ่งโดยที่ว่าเขาก็ไม่ได้ถามคุณนะ ว่าเอ้ยตอนเนี้ยฉันทำถูกต้องไหมหรือว่าอะไรแต่คุณเห็นว่าเอ้ยไปทางเนี้ย ไม่โอเคแน่นอนนะครับเช่นเขาไปทำอาชีพที่ดูแล้วไม่มีอนาคตนะฮะหรือว่าทำธุรกิจที่ไม่มีอนาคตหรือว่า ไป ทำอะไรสักอย่างที่ มันไม่ดีต่อตัวเขาเอง เช่นไปทำแล้วสุขภาพเขาจะไม่ดีไปทำแล้วเดี๋ยวคนอื่นจะว่าเอาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ คุณก็เตือนเขาได้ นะครับซึ่งแน่นอนว่าการเตือนเนี่ยคุณก็เตือนเขาไปด้วยความหวังดีไม่ใช่ว่าเตือนแบบติแบบดุด่าว่ากล่าวนะแบบนั้นจะกลายเป็นทะเลาะกันกลายเป็นแบบว่า หวังดีประสงค์ร้ายไปซะ นะฮะคุณก็ต้องดูนะครับแล้วก็การเตือนถ้าเกิดเตือนปุ๊บเขาดูแล้วเป็นคนรับฟังก็คือจบแต่ก็เตือนไปแล้วดูเหมือนเขาไม่ค่อยรับฟังเท่าไหร่คราวหน้าก็คงจะเตือนไม่ได้แล้วถูกไหมฮะ <laughs> โอเคนะครับผมคาดว่าคุณจะได้ประโยชน์ นะฮะจากพอดแคสต์ EP 141 นี้เยอะนะเพราะผมว่าภายในแค่10นาทีเนี่ยครับคุณจะสามารถเป็นผู้ให้ได้มากกว่าเดิมแล้วคุณจะได้มากกว่าเดิมนะแต่ตอนที่คุณให้คุณไม่ต้องหวังว่าคุณจะได้นะเพราะเมื่อคุณให้แล้วหวังว่าจะได้เนี่ยคุณจะรอคอยเขาอยู่เสมอนะครับซึ่งการรอคอยนั้นนะ มันก็มีความทุกข์อยู่ นะครับ ทีนี้ผมจะปิดท้ายนิดนึงสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ ให้ไม่ค่อยมากหรือรู้สึกว่าให้ไปแล้วมันเหนื่อยหรือว่าให้ไปแล้วรู้สึกจะจนลงหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะคุณลองฟังทบทวนพอดแคสต์ EP นี้หลายๆครั้งนะครับแล้วคุณจะเข้าใจนะครับแล้วก็ผมสนับสนุนให้คุณเป็นผู้ให้มากขึ้นนะครับให้เงินไม่ได้ก็ให้อย่างอื่นได้เหมือนกันนะครับสุดท้ายนี้ผมขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จและรวยเร็วขึ้นดั่งปณิธานที่ผมตั้งใจไว้นะครับแล้วก็ที่ไหนสามารถรีวิว5ดาวให้ผมได้นะครับก็รีวิว5ดาวให้ผมหน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำพอดแคสต์ต่อๆไปในทุกๆสัปดาห์แบบนี้นะครับแล้วก็อยากฟังพอดแคสต์แบบไหน ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ทุกช่องทางทางโซเชียลทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok นะครับ Line หรือว่า ทุกๆที่นะครับผมก็ไปเกือบทุกที่เลยนะครับคุณค้นหาผมเจอที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้ทุกช่องทางครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP 142 ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ